สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง CGM โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับก็มีขาไม้แบบนี้นะครับก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับเป็นเสื้อของซิงเกิลมาเอชิกะมูกะเนะที่มี เจ้าของตำแหน่ง center ทางฝั่งเมืองไทยเป็นใครไปไม่ได้นะครับก็คือ น้องฟอร์จูนปันทิตาคูณทวี สมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง CGM โฟร์ตี้เอท นั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นวันที่ดีๆหนึ่งวันนะครับเพราะว่าเป็นวันครบรอบวันเกิด อายุ ยี่สิบสี่ ปีของน้องฟอร์จูนเช่นกันนะครับซึ่ง ผมก็ขอยกยอดมา สรุปเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับน้องฟอร์จูน มาณวันนี้แทนนะครับเพราะว่าช่วง วันเกิดของน้องจริงเนี่ยผมเคลียร์เรื่องของบทความ อ่าแล้วก็คลิปประกาศจบการศึกษาของน้องปริมาแล้วก็น้องเจดาอยู่นะครับก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับน้องฟอร์จูนแล้วก็แฟนคลับของน้องฟอร์จูนด้วยนะครับก็อ่ะมาว่ากันถึงเรื่องราวต่างๆของน้องฟอร์จูนกันดีกว่านะครับก็ น้องฟอร์จูนเนี่ยตอน ที่เข้าวงมาใหม่ๆต้องบอกว่าแต่ออดิชั่นด้วยซ้ำเนี่ย น้องก็โดดเด่นเฉิดฉายเปล่งประกายขึ้นมาทันทีเลยนะครับถ้าใครดูเซนไปก็น่าจะทราบดีนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ก่อนหน้านั้นน้องก็เคยส่งใบสมัครมา ออดิชั่นรุ่นสองของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ด้วยนะครับแต่ว่า ไม่ผ่านรอบใบสมัครนะครับก็ มาว่ากันใหม่ในความหวังใหม่ที่ CGM โฟร์ตี้เอท นะครับน้องก็มาออดิชั่นด้วยแล้วก็มีโอกาสผ่านเข้ามาได้ถึงรอบที่ต้องแสดงความสามารถให้ คณะกรรมการชมนะครับซึ่งตัวน้องเองเก่งเปียโนนะครับแต่ว่า น้องเป็นคนกรุงเทพไงแล้วก็เดินทางไปเชียงใหม่ จะแบกเปียโนไปมันก็ไม่ได้ที่ห้องออดิชั่นมันก็คงไม่มีเปียโนให้นะครับถ้าครูแมนไม่แบกไปนะครับก็น้องก็แก้ปัญหาได้ถูกวิธีมากๆเลยนะครับก็ในเมื่อเล่น ดนตรีให้คณะกรรมการฟังไม่ได้ก็ present ตัวเองใน way อื่นในแนวทางอื่นแทนนะครับน้องก็เป็นคน เฮเฮฮาฮากวนๆอยู่แล้วก็เลย อ่ะตัดสินใจเอาเทปกาวสีดำมาแปะที่คิ้วให้มันเข้มขึ้นทำเป็นคิ้วให้มันเข้มขึ้นแล้วก็ร้องเพลงชินจังให้นะคณะกรรมการรับชมรับฟังนะครับก็ ฮาดีนะครับผมว่านี่ก็เป็น สิ่งสำคัญเลยที่ทำให้น้องโดนใจคณะกรรมการจน สามารถผ่านการคัดเลือกเข้ามาเป็น สมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ในที่สุดนะครับ แล้วก็การเข้ามาเป็นสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวงในครั้งนี้ของน้องฟอร์จูนเนี่ย ก็มี สิ่งที่ตามมาทันทีเลยก็คือการที่น้องอยู่ในฐานะ พี่ใหญ่ของรุ่นนะครับ เพราะว่ารุ่นหนึ่งเนี่ยน้องอายุเยอะสุดแล้วนะครับ แคปออมกับลีนะไม่เกี่ยวนะครับ อันนั้นเป็นเชียร์ให้ดีเนี่ยกัปตันที่มาจาก ต่างวงอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ถือว่าแบกน้องต้องแบกรับความรับผิดชอบมากมายพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่า เด็กของวง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท รุ่นที่หนึ่งตอนนั้นเนี่ยก็แบบ ตัวเล็กตัวน้อยเยอะแยะมากอะวัยที่ใกล้ๆเคียงกับฟอร์จูนก็มีอยู่แค่ สามสี่ คนเท่านั้นนะที่เหลือนี่แบบตัวเล็กตัวน้อยเรียนมัธยมกันอยู่ทั้งนั้นน่ะนะครับ ก็เหนื่อยหน่อยในฐานะพี่โตนะครับ แต่ว่า น้องก็ทำหน้าที่ดูแลทุกคนได้อย่างดีเยี่ยมสมกับที่แคปออมกับลีน่าไว้วางใจให้ดูแลนะครับทำให้แคปออมกับลีน่าเนี่ยไม่ต้องเหนื่อยลงมาดูแลเด็กๆ มากมายนักนะครับ ก็ มอบให้น้องฟอร์จูนช่วยจัดการไปนะครับ แล้วก็ผลงานของน้องฟอร์จูนผลงานแรกที่ออกมาสู่สายตาทุกคนเลยก็คือ ซิงเกิลแรกของวง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ก็คือซิงเกิลเชียงใหม่ หนึ่งศูนย์หก นะครับ ที่น้องติดเซบาสึ นะครับ แล้วก็รวมอยู่ถึงรวมอยู่ในเพลงรองด้วยไม่ว่าเป็นเพลง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท หรือว่าโอริไกโอเรนตินนะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับ ติดเซบาสึในซิงเกิลแรกเนี่ยมันก็จะได้โอกาสเฉิดฉายหลายอย่างเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ตามมากันด้วย งาน General Election ครั้งแรกของวงนะครับ ก็ณเวลานั้นเนี่ย ต้องบอกว่า โอ้โห แข่งขันกันน่าดูนะครับ และ ซี จี เอ็ม นี่ก็คือเด็กใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ก็ น้องก็สามารถ ติด เข้ามาอยู่ในกลุ่มของ Next Girl ได้ด้วยนะครับ ก็อยู่ในเพลง Wings สามครั้งนะ Wings กัวสันไก่นะครับ ก็ ถือว่าเยี่ยมมากๆนะครับ เป็นตัวแทนของหมู่บ้าน ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ถือว่าสุดยอดแล้วน้องก็ อ่ะเด็ก ซี จี เอ็ม ในแก๊งนั้นก็เฉิดฉายกันทุกคนนะครับอ่ะหลังจากนั้นก็มากันที่ซิงเกิลที่สองของวง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ซิงเกิล Melon Juice นะครับ น้อง Fortune ก็ยังคงมี รายชื่อติดอยู่ ในเพลงหลักก็คือ Melon Juice นะครับ เช่นเคย แล้วก็ ในเพลงรองเนี่ยน้องก็มีรายชื่อติดอยู่ในเพลงดาริกาโนตาเมนิที่ร้องกันทั้งหมดทั้งวง ยี่สิบห้า คนด้วยนะครับ แล้วก็ไปกันต่อเลยครับ ไปกันแบบจุกๆนะครับ กับซิงเกิลที่สามนะครับ ซิงเกิลพิเศษเลยเพราะว่าเป็นซิงเกิล original song ครั้งแรกที่เป็นเพลงหลักของ โฟร์ตี้เอท Group Thailand แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นะครับ ก็คือซิงเกิลมะลิที่น้อง Fortune ก็ยัง มีรายชื่อติดอยู่ในกลุ่มเซเบสึอีกเช่นเคยนะครับ เท่านั้นไม่พอน้องก็ยังมีเพลงรองที่ร้องรวมกัน ยี่สิบห้า คนด้วยก็คือเพลงบ้านแห่งหัวใจนะครับ แล้วก็ สำคัญที่สุดครับ อันนี้เป็นถือว่าเป็นโอกาสครั้งแรกของน้องฟอร์จูนเลยก็คือ อ่าน้องเฉิดฉายในการเป็น center ครั้งแรกในเพลงรองอีกหนึ่งเพลงนะครับ คือคือเพลง Chains of Love ที่ เนื้อหา ของเพลงเนี่ยมันเหมือนถอดมาจากฟอร์จูนเลยนะปกป้องเธออย่างนี้ไม่มีสิ่งไหนต้องห่วง คือแบบเป็นพี่โตที่คอยดูแลน้องๆ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ทุกคนนะครับ ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ความหมายดีมากๆร้องฟอร์จูนก็แต่งได้เอ้ยไม่ได้แต่งน้องฟอร์จูนก็ร้องได้ดีมากๆนะครับ เพลงนี้ครูปิ่นแต่งแปลเนื้อไทยให้นะครับ ก็สุดยอดมากๆนะครับ หลังจากนั้นก็ มารวมกันเป็นอีกหนึ่งซิงเกิลก็ไม่ใช่ซิงเกิลเป็นอัลบั้มนะครับหนึ่ง สอง สาม รวมเป็นหนึ่งอัลบั้มก็คืออัลบั้ม เอ เอ็น Pleasure นะครับ น้อง Fortune ก็ยัง มีรายชื่อติดอยู่ในกลุ่มเซบัสึอีกเช่นเคยนะครับ ในเพลง เอ เอ็น Pleasure นะครับ แล้วก็ยังมีเพลงรองก็คือเพลงมะลิเวอร์ชั่นประสานเสียงอะคาเปลล่านะครับ ที่น้อง ร้องรวมกับ เพื่อนพี่น้องทั้ง ยี่สิบห้า คนด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ก้าวกันต่อไปกับซิงเกิลต่อมาก็คือ มาเอะชิกะมุกะเนะนะครับซิงเกิลที่สี่ของวง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ที่ โอ้โห สุดยอดนะครับ เพราะว่าน้อง Fortune ได้รับการคัดเลือกให้เป็น center เพลงหลักครั้งแรกจนได้ในเพลง มาเอชิกะมุกะเนะนะครับ เพลงมันมันโจโจที่มันเคยเป็นเพลง ในเวอร์ชัน original คือเพลงจบการศึกษาของโอชิมะยูโกะวง เอ เค บี โฟร์ตี้เอท ครับ member ระดับตำนานเลย ส่วนน้องฟอร์จูนก็ทำเพลงนี้เพลงที่เป็นตำนานเพลงนี้ออกมาได้ดีเยี่ยมมากไม่แพ้กันนะครับ ผมชอบมากๆเลยมาเอชิกะมุกะเนะในโยก กันมันเชียร์กันมันมากๆนะครับ แล้วก็น้องก็ยังมีเพลงส่วนของเพลง ที่ ร้องรวมกัน สิบหก คนในกลุ่มเซบัสึนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเพลงพิเศษก็คือเพลง โทโมดาจินะครับ ที่น้อง เอ่อร้องรวม ไม่ใช่ร้องรวมร้องคู่กับน้องแอนเจิลนะครับ ก็คือโอ้ดีงามวีวิวมากๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าสู่งาน General Election อีกครั้งที่น้องลงสมัคร นะครับ รอบนี้น้องก็ขึ้นมาอยู่ในกลุ่มของ Other Girls เลยนะครับ มีผลงานอยู่ในเพลง Make Noise นะครับเต้นกันกระจาย เลยนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็เป็นอีก ซิงเกิลต่อมานะครับ เราลืมบอกไปนะครับ เพลง Make Noise นี่อยู่ใน อัลบั้มที่ สิบสอง ไม่ใช่อัลบั้มซิงเกิลที่ สิบสอง ของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับ ซิงเกิลเลือกตั้งนะครับอ่ะมาต่อกันที่ ซิงเกิลถัดไปนะครับ ก็คือซิงเกิลที่ ห้า นะครับ ก็คือซิงเกิล สองห้าหกห้า นะครับ น้องฟอร์จูนก็ยังคงมีรายชื่อติดอยู่ในกลุ่มเซบัสึอีก เช่นเคย นะครับ ในเพลง สองห้าหกห้า นี่แหละ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเพลง คือเพลงรองก็คือเพลง Only Today เวอร์ชันล้านนาด้วยนะครับ เยี่ยมมากๆ แล้วก็ ต่อมาก็เป็นซิงเกิลที่หกนะครับ ก็คือซิงเกิล ซันเซคาวาอี้น้องฟอร์จูนก็ยังคงมีรายชื่อติดอยู่ในเพลงหลักก็คือ เพลงซันเซคาวาอี้ ในกลุ่มเซบัสึอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็เพลงรองก็คือ ซิ่งให้สุดอยู่ที่เธอด้วยนะครับ ก็ ผลงานในส่วนของซิงเกิลต่างๆ ก็เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วน้องก็ยังมีผลงานในส่วนของ เพลงพิเศษต่างๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเข้าวงมาใหม่ๆ ก็จะมีเพลง ไปต่อที่เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์อ้าวเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้องนะครับ ที่พี่เปิ้ลนาคอนกำกับเป็น สารคดีของวง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นะครับ Documentary Film นะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีอ่ะก่อนไปต่อก็จะมีเพลงในช่วงที่ ยุคโควิด สิบเก้า ระบาดหนักๆนะครับ ก็ มีเพลงพิเศษของวง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ออกมาคือเพลงหัวใจใกล้กันเวอร์ชันล้านนาคือหัวใจใกล้กันนะครับ ก็ ว้าว สุดยอด สุดยอดผลงานเยอะจริงๆ แล้วก็ ไอที่พิเศษสุดๆเลยเนี่ย ก็คือน้องก็มีได้รับการคัดเลือกให้อยู่ใน กลุ่ม ของ Indie Camp นะครับ ก็คือโปรเจกต์พิเศษที่ให้ member มาแต่งเพลงกันเองทำเพลงกันเอง น้องก็ได้รับเลือกให้อยู่ใน ซีซั่นแรกนะครับ แล้วก็สานต่อมาในซีซั่นสอง ซึ่งน้องก็มีบทเพลงที่เชิดหน้าชูต่อชูตาน้องเลยก็คือเพลงคงทำได้แค่รอนะครับ ที่ โอ้โห น้องแต่งได้เศร้าซึ้งตรึงใจมากๆนะครับ แล้วน้องก็ทุ่มเทกับงานนี้จริงๆนะจำได้ว่าช่วงแต่งเพลงเนี่ยเป็นช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดหนักทุกคนต้องแยกย้ายกันกลับบ้านน่ะน้องอ่ะอยู่หอที่เชียงใหม่น้องก็ต้องกลับไปที่กรุงเทพใช่ไหมครับ แต่ว่าพอกลับไปที่กรุงเทพเนี่ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างทำเยอะน้องแบบกลัวไม่มีสมาธิก็เลยขอกลับไปอยู่ที่หอเพื่อแต่งเพลงให้เสร็จ โอ้สุดยอดจริงๆนะครับ ก็ นี่ก็คือผลงานโดยรวมทั้งหมดของน้องฟอร์จูนนะครับ ไล่มายาวๆเนี่ยสิบสองนาทีกว่าแล้วนะครับ แล้วก็อ่ะลืมพูดพูดไปไม่ได้นะครับ ก็ น้องก็ยังมีผลงาน เกี่ยวที่คาบเกี่ยว Indie Camp เนี่ยแหละ ก็คือ เพิ่งผ่านมาไม่นานวันนี้ก็คือคอนเสิร์ต Open Camp ที่ น้องกับ member รวมกัน สิบสอง คนในโปรเจกต์ Indie Camp ทั้งซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองเนี่ยทำร่วมกันนะครับ ก็ โอ้โห ออกมาได้ว้าวน่าประทับใจมากๆเลยนะครับอ่ะต่อจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ นิสัยของน้องฟอร์จูนบ้างนะครับ ก็ทุกคนน่าทราบกันดีแหละว่าน้องฟอร์จูนเป็นคนที่เฮลเฮลฮาฮากวนๆตลกตลกหน่อย นะครับ แต่ว่าในมุมของตรงนี้น้องก็จะมีอีกมุมหนึ่งที่เป็น มุมของความแข็งแกร่งความเป็นผู้นำที่ น้องด้วยความเป็นพี่โตนะครับพี่โตของรุ่นน้องก็ ต้องเป็นผู้นำที่พาเด็กๆเดินไปให้ถูกที่ถูกทางให้ได้ นะครับ แล้วก็มันไม่ใช่แค่ผู้นำในส่วนของ CGM สี่สิบแปด อย่างเดียวใช่ไหมครับ น้องก็ยังเป็น เขาเรียกว่าเป็นที่พึ่งทางใจ ของ member หลายๆ คนทางฝั่ง อ่า บี เอ็น เค สี่สิบแปด ด้วยนะครับ เพราะว่าอย่าง อ่ะโปรเจกต์ Indie Camp อย่างเงี้ยน้องก็อายุเยอะที่สุดใน สิบสอง คนนะครับ ทุกคนก็อ่ะพึ่งพี่ฟอร์แหละนะครับ นอกนั้นก็เด็กที่ไม่ได้อยู่ในโปรเจกต์อย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยก็ ก่อนเข้าวงมาก็เอาพี่ฟอร์เป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิต อย่างน้องโยเกิร์ตเนี่ยเขาก็คามิฟอร์จูนอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็อ่ะพอเข้าวงมาแล้วก็ มองแบบพี่ฟอร์เป็น สิ่งสำคัญในชีวิตมากๆเลยอย่างเงี้ยฟอร์ซึ่งฟอร์จูนก็ให้กับความอบอุ่นแก่ member ทุกคนอย่างดีเยี่ยมนะครับ ก็ชื่นชมชื่นชมในตัวน้องฟอร์จูนมาก ๆนะครับ น้องเก่งจริงๆอันนี้ก็เรียนจบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เหลือผลงานต่อไปที่ให้ต้องพิสูจน์กันก็คือการได้น้องได้รับเลือกได้เป็นให้เป็นกัปตันทีม C นะครับ ใน theater ที่น่าจะ น่าจะเปิดตัวกันเร็วๆนี้แหละ ไม่นานเกินรอนะครับ ไม่ต้องคงทำให้แค่ได้แค่รอเหมือนทุกทีแล้วนะครับ ไม่นานเกินรอแล้วนะครับ เร็วๆนี้แน่นอนก็ เป็นใจให้น้องฟอร์จูนกันได้นะครับ ก็ วันเกิดปีนี้ พี่อาจจะอวยพรช้าไปนิดนึงขอโทษด้วยนะครับ ก็ขอให้น้องฟอร์จูนมีความสุขมากๆสมหวังทุกสิ่งคิดอะไรก็สมปรารถนา นะจ๊ะ แล้วก็ ขอให้มีผลงานดีๆ ออกมาเรื่อยๆเลย มีความสุขสุขภาพแข็งแรงไม่ไม่ป่วย ไม่เจ็บ ไม่ไข้นะจ๊ะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ